Tom Channel
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับออมใน ATom Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ออมก็จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook นะคะ ว่าอันนี้ก็เป็นปี 2021 แล้วเนาะก็มาดูกันนะคะว่าการเปลี่ยนรหัสผ่าน 2021 เนี่ยจะเหมือนปีก่อนๆหรือเปล่านะคะ มีการอัปเดตอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วเข้ามาที่ Facebook เลยนะคะ จากนั้นก็กดที่จุด3จุด ขีดเนาะขีด3ขีดด้านล่างขวามือสุดเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาที่การตั้งค่าแล้วก็ความเป็นส่วนตัวนะคะ จากนั้นก็เลือกที่การตั้งค่าเหมือนเดิมเลยค่ะ เลื่อนลงมาที่การรักษาความปลอดภัยนะคะ แล้วก็เลือกที่การรักษาความปลอดภัยในการเข้าสู่ระบบนะคะ จากนั้นก็ เลือกการเข้าสู่ระบบเลยนะคะ นี่เลยเขาก็จะมีให้เราใส่รหัสผ่านปัจจุบันของเรานะคะ รหัสผ่านใหม่นะคะ แล้วก็มีการยืนยันรหัสผ่านใหม่อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ก็ใส่รหัสผ่านปัจจุบันไปเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่ ใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ สามารถกดอัปเดตรหัสผ่านได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากยกเลิกเนี่ยก็สามารถกดยกเลิกได้เลยนะคะ หลังจากที่กดอัปเดตรหัสผ่านนะคะ เขาก็จะ ให้เราเลือกนะคะว่าตรวจทานอุปกรณ์อื่น หรือว่ายังอยู่ในระบบนะคะ ถ้าตรวจทานอุปกรณ์อื่นเนี่ย อุปกรณ์อื่นๆที่ เราเข้าสู่ระบบอยู่นะตอนนั้นนะคะ อาจจะ ออกระบบไปเลยนะคะ แต่ถ้าเรากดยังอยู่ในระบบนะคะ ก็คือ การที่เราล็อกอินไว้ในเครื่องอื่นๆด้วยเนี่ย ก็จะไม่โดนออกระบบเนาะ อ๋อมเลือกเอาที่ยังคงอยู่ในระบบเนาะ แล้วก็กดดำเนินการต่อนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนรหัสผ่านเนาะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำตามได้นะคะ ค่ะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ATom Channel ด้วยนะคะ